สวัสดีครับมาดูพระเครื่องกับช่อง YouTube ไอซ์ชัยนาทนะฮะ เหรียญ พ่อท่านคลิ้งนะครับหลังพปลนะฮะองค์นี้ออก สีออกเป็น สีน้ำตาลนะเป็นโลหะบ้านเชียงนะครับ พ่อท่านคลิ้งหลังพปล ต่อโค้ดสามที่นะครับโค้ดนะดอกจันแล้วก็ บนใต้ห่วงนะครับ พ่อท่านคลิ้งหลังพปล เอา สองพัน บาทนะครับ สองพัน บาท หลวงพ่อวัดใต้นะครับปีศูนย์หกจังหวัดกาญจนบุรีนะครับสายเหนียว เมืองกาญนะครับ ประสบการณ์สูง เอาเจ็ดร้อยนะฮะเจ็ดร้อย หลวงพ่อวัดใต้ปีศูนย์หก เหรียญหลวงพ่อเทียมวัดกษัตริย์ตากระไหลทองนะครับ มีโบ เอาสามร้อยนะฮะสามร้อยบาท เหรียญเพิร์ดรอห้าหลวงพ่อเกษมนะครับเป็น ขัดเงานะครับ ปีสามเจ็ด เอาสี่ร้อยบาทนะฮะสี่ร้อยบาท ขุนแผนหลวงพ่อแช่มวัดดอนยายหอมนะ ขุนแผนหลังยัน หลวงพ่อแช่มวัดดอนยายหอมเนื้อผง ห้าร้อยบาทนะครับห้าร้อยบาท รูปถ่าย หลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับอันนี้เป็นรูปถ่ายที่อยู่ในล็อกเก็ตแมงกะบี้นะ แต่ว่าตรงนี้เขายังไม่ได้ใส่มานะครับ บางทีก็จะเจอแบบเป็นรูปที่เขาเลี่ยม เป็นเลี่ยมวินเทจไม่มีแกนนะครับเลี่ยมพลาสติกใสแต่ไม่มีแกนนะจะเป็นรูปใบนี้นะครับ ทันตัวหลวงพ่อนะรูปรูปสีนะฮะ กระดาษหนังไก่เอาสามร้อยบาทนะครับรูปถ่ายพัดยศ สามร้อยบาท เหรียญยี่สิบห้าศตวรรษนะครับ นอนกล้องเสมา ยี่สิบห้าพุทธศตวรรษ สวยๆนะครับเอาห้าร้อยบาทนะฮะสวยแชมป์นะครับ ห้าร้อยบาทเนื้ออัลปาก้า พร้อมกล่อง พระพรหมรุ่นแรก หลวงพ่ออิฐวัดจุฬามณีนะฮะ ปีสามแปด รุ่นแรกหลวงพ่ออิฐปีสามหกนะครับวัดจุฬามณี ปีสามหกเอา สี่ร้อยนะครับสี่ร้อยบาท เหรียญ ฉลองอายุแปดสิบสี่ปีนะฮะ สองห้าสามเจ็ด พระราชคุณามงคล อ๋อเหรียญหลวงพ่ออุตมะนะครับหลวงพ่ออุตมะ เสมาหลวงพ่ออุตมะเอาสี่ร้อยนะครับสี่ร้อย เหรียญหลวงปู่เจียมนะครับหลวงปู่เจียมองค์นี้เหรียญนี้เล่นกันนะฮะหลวงปู่เจียม ปีสามศูนย์จังหวัดสุรินทร์ หลวงปู่เจียมปีสามศูนย์เสมาเอาเจ็ดร้อยนะครับเจ็ดร้อยบาท เหรียญหลวงปู่เหรียญนะครับหลวงปู่เหรียญวรลา โพ ธรรมคณาจารย์ จังหวัดหนองคายนะครับ ปีสี่หนึ่ง เอาสามร้อยแล้วกันนะหลวงปู่เหรียญ สายกรรมฐานนะครับ พอพานนะพอพานหลวงปู่เย็นนะครับ นะพอพานหลวงปู่เย็นเนี่ย ถามเยอะนะแต่ว่าราคานะไม่ค่อย ไม่ค่อยได้นะเลยไม่ค่อยได้เอามานะครับพอพานหลวงปู่เย็น ในกลุ่มเนี่ยประมาณพันห้านะผมเอาแค่พันสองนะครับพอพานหลวงปู่เย็น อยู่สารบุรีนะทางเข้าวัดหลวงพ่อกวยนะวัดสะเปลี่ยนนะ พอพานสร้างวัดนะครับ เมตตาค้าขาย ทำจากก้านธูปพันด้วยสายสิญจน์นะฮะหลวงปู่พันเองทุกตัวนะ เอาพันสอง เหรียญหน้าเกี้ยวปีหนึ่งแปดนะครับ วัดตีจินดา ปีหนึ่งแปด เหรียญเมตตาค้าขายนะครับ หน้าเกลี้ยววัดตีจินดาเอาหกร้อยนะครับหกร้อยบาท เหรียญหลวงพ่อทบออกศิลาโมงนะครับ วัดศิลาโมง ของเก๊เยอะมากนะต้องบอก หลวงพ่อทบ วัดศิลาโมง เป็นเนื้ออัลปาก้าชุบนิกเกิล เอา หนึ่งพัน บาทนะครับศิลาโมง หนึ่งพัน บาท เหรียญ เสือหมอบหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะครับ เสือหมอบหลวงพ่อสุดวัดกาหลงผิวเดิม สวยๆเนื้อทองแดง ผิวไฟนะครับ เอาพันแปด นะหนึ่งพันแปดร้อยพระไม่สึกนะครับพันแปด เสือหมอบ หันข้าง หลวงพ่อเต๋นะครับ หันข้างเหรียญข้างหลวงพ่อเต๋เอาสี่ร้อยแล้วกันนะสี่ร้อยบาท หลวงพ่อเต๋คงทอง นี่ ยอดนิยมของสายวัดปราสาทนะครับเป็นพระผงจันลอยนะฮะพระผง จันลอยองค์นี้เป็นบล็อกนิยมจะเป็นบล็อกบอลนะใน ซอก วงแขนนะจะเป็นกลมๆนะเรียกบล็อกบอลจะเป็นนิยมสุดนะครับ จันลอยเนี่ย จะเป็นพระผง ยอดนิยมของสายวัดปราสาทนะองค์นี้องค์นี้เป็นพิมพ์เล็กนะครับบล็อกบอลนิยมสุดเอาพันแปดพันแปดร้อย พระรอดปีหนึ่งหกนะครับวัดมหาวันหลวงปู่โตปลุกเสกห้าร้อยบาทจังหวัดลำพูนนะฮะ เป็นได้ได้เนื้อเนื้อเดียวกับปิดตานะครับถ้าเนื้อดินจะไม่ค่อยแพงเท่าไหร่ เอาแค่ห้าร้อยนะห้าร้อยบาท สามรอบกระไหลทองเดิมนะครับ หายากมากนะกระไหลทอง และกระไหลเดิมนะไม่ใช่กระไหลใหม่ สามรอบกระไหลทองในหลวงเอาเจ็ดร้อยนะฮะเจ็ดร้อยสภาพสวยแชมป์เลย เหรียญกลมหลวงปู่ไข่ปีหนึ่งห้านะครับ หลวงปู่โตปลุกเสกเหรียญกลม เหรียญกลมจะไม่ค่อยเจอนะฮะเหรียญกลมปีหนึ่งห้า เอาเก้าร้อยนะฮะเก้าร้อยบาท แล้วก็ เหรียญรุ่นสามเสมาหลวงปู่ทวดนะครับ บล็อกก้อนเมฆนะฮะบล็อกก้อนเมฆ เสมารุ่นสามบล็อกก้อนเมฆเนี่ยบนศีรษะหลวงพ่อจะมีคล้ายๆกับเมฆลอยนะฮะ บล็อกก้อนเมฆสวยๆ หลักหมื่นนะครับ ตรงนี้ก็ เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะสภาพยังสวยคมชัดนะเหรียญบางเจี๊ยบเลย เอา สองพันห้าร้อย นะครับเอา สองพันห้าร้อย บาทหลวงปู่ทวดรุ่นสาม บอกเลยว่าไม่ได้มีมาบ่อยๆนะฮะไม่ค่อยมีของด้วยนะฮะ และราคาโดนยากนะนี่ต้องถือว่า ราคาไปต่อได้แล้วถึงจะเอามานะครับ ใครสนใจรายการไหนก็ทักไลน์มาเหมือนเดิมนะครับสวัสดีครับ